สวัสดีครับผม ครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับ ทำเพื่อสังคมบ้างนะครับเนาะ ผมก็จะเป็นชื่อคลิปแบบว่า
Okay.
น้ำแข็งปันสุขครับผม ก็อยากทำความดีบ้าง แต่เราก็เอาของใกล้ตัวนะครับ ที่เราพอจะให้กับคนอื่นๆได้นะครับ เช่นของบ้านของผมนะครับ ก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับค้าขายน้ำแข็งนะครับ เราก็ ถือโอกาสแจกน้ำแข็งครับด้วยอากาศวันนี้ก็ร้อนพอสมควรครับ ช่วงนี้อากาศร้อนมากที่จังหวัดลำปาง เราก็จะแจกน้ำแข็งนะครับเนาะ ใครผ่านไปผ่านมาก็มาตักฟรีได้เลยครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันว่ามีใครมาเอาหรือเปล่า เดี๋ยวไงถ้าไม่มีใครมาเอาเดี๋ยวผมก็จะ ตัดรูปภาพแทรกให้ดูนะครับ ว่ามีใครมา เอาน้ำแข็งของเราไปบ้างนะครับ การทำความดีทำง่ายๆครับ ไม่ต้องไปทำไกลตัวครับ ดูจากสิ่งรอบๆตัวเราครับว่ามีอะไรพอที่จะช่วยเหลือผู้อื่นได้บ้างเนาะอย่างผมนี่ก็ง่ายๆเลยครับให้น้ำแข็งครับ
Okay.
อากาศก็ร้อนทุกคนดูแดดครับ ได้น้ำแข็งฟรีไปก็สดชื่นครับ5 บาท 10 บาทอย่างน้อยก็ช่วยเขาประหยัดได้ ตามอันนี้เราก็แจกน้ำแข็งมาเป็นเวลาน่าจะครึ่งวันแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูปริมาณน้ำแข็งว่ามีคนมาเอาเยอะหรือเปล่า เนาะ นี่ครับเมื่อเช้าก็ใส่ประมาณเต็มถังครับเมื่อเช้าใส่เต็มถังตอนนี้เหลือประมาณครึ่งแล้วครับครึ่งถังก็มีคนมาเอาเยอะอยู่ครับ แต่เราก็ไม่ได้ตั้งกล้องไว้นะครับว่ามีใครมาเอาบ้างเดี๋ยวเราก็จะมีรูป ให้ดูท้ายคลิปนะครับเนาะนี่ครับป้าย เข้ามา เดี๋ยวเราก็จะมีรูปตัวอย่างเนาะรูปแบบว่าคนมาเอาน้ำแข็งของเราเนาะไว้ให้ดูท้ายคลิปนะครับเนาะเพราะเราก็ไม่อยากตั้งกล้องไว้เนาะ ครับผม ทำความดีก็ทำง่ายๆครับ จากสิ่งของรอบตัวเราครับแจกน้ำแข็งครับนี่ใช้งบไม่มากนะครับ ไม่ได้เดือดร้อนตัวผมด้วยครับแจก
Okay.
นะครับเนาะ ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราสองคนไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามนะครับ